สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ เข้าข้อครับผม
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็เป็นคุยข่าวอีกแล้วนะ
ครับ ใช่
เพราะว่าเหมือนแบบที่เราบอก
ครับผม
ช่วงนี้ เราต้องไปทำงานทำการก่อน
อ่าฮะ เออ ก็วันนี้ก็เป็นตัว
อ่ะ ครับ
พิเศษอีกตัวหนึ่งนะฮะ น่าสนใจ
เป็น Puma King ฮะ รุ่น Limited
ครับ
นะครับทำให้กับคุณลูดอฟดัสเลอร์
Dassler Dassler หรือ Dassler นั่นแหละ
อ่ะประมาณนี้
ครับ
ก็คือคน
ก่อตั้ง
คุณใช่ ที่ก่อตั้งแบรนด์ Puma
ก็คือแบรนด์ Puma นะครับ
ถ้าใครรู้จักท่านนี้เนี่ย
อือฮึ
หรือเคยรู้ประวัติ
อือฮึ
น้องชายของ
รูดอฟเนี่ย
ลูดอฟเนี่ยชื่อคุณอดอฟ
รูดอฟกับอดอฟ รูดอฟคนพี่
ทำพูม่า
อ่า
คนน้องอดอฟเป็นผู้ก่อตั้ง
อาดิดาส
Adidas ครับนะ
อ่า ครับผม
เป็นชาวเยอรมัน หรือใครอยากหาเรื่องราวเรื่องนี้
อ่ะ
ก็ไป search ได้ดูได้ว่าแบบ
ใช่ เป็นไปเป็นมายังไง
search ว่า Adidas vs Puma มี
อ่าฮะ
หลายหลายเพจที่ในไทยนะ ที่เขาแปลไว้
ครับ
ลองไปหาอ่านดูนะครับ
อือฮึ
สนุกดี
ครับผม
เอาเป็นเว็บแรกที่คุณเห็นเลยเป็นไง
ก็คลาสสิก ตามสไตล์ Puma King นะฮะ
ครับ ตามข้อมูลเนี่ยที่ให้มาเขาน่าจะเขียนไว้ว่า100คู่
ครับ
แต่ ก็ไม่ชัวร์นะ
อือฮึ
มันอาจจะ400 500แต่ผมเชื่อว่ามันไม่เกินหลักร้อยแน่นอนอ่ะ
อืมอืม ใช่ไม่น่าทำเยอะถ้าบอกว่าเป็นรุ่น
ใช่
limited แบบนี้นะฮะ
ใช่ คือใครสายคลาสสิกแล้วก็ชอบ Puma King เงี้ย ผมว่าอันนี้มัน เท่เลยนะ
อือฮึอืม
เนี่ยเห็นไหมลายตรงส้น
เนี่ยโลโก้นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่บอกว่าอยู่หลังแท็ก
ใช่ ซึ่ง
เออ
โลโก้เนี้ยเป็นเสือ พูม่าเนี่ย
อ่ะ
แต่จะกระโดดข้าม
ช่องอ่ะ
กรอบสี่เหลี่ยมช่องสี่เหลี่ยม
เออกรอบสี่เหลี่ยมอ่ะ
ซึ่งอันเนี้ยผมพอลองไป search ชื่อคุณลูดอฟเนี่ย
อือฮึ
ไปพบกับรองเท้าที่เป็นรองเท้าผู้หญิงของพูม่า
อืม
มีลายนี้เป็นเสือกระโดดข้ามรูใช่แต่
มีโลโก้นี้อยู่นี้ใช่ไหม เออ
ในข้อมูลเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าทำไมถึงมาใส่โลโก้นี้ตรงข้างหลังนะ
อ่าฮะ
ผมหาให้ไม่ได้จริงๆ
อ่าฮะ
โทษทีหรือใครรู้ก็มาบอกกันหน่อย
อ่า ครับ
นะฮะเพราะว่าปกติจะเป็นเนี่ยเสือพูม่ากระโดดตัวเดียว แล้วก็มีพูม่า
ใช่ อ่าฮะ
คือที่กลับมาทำรุ่นนี้ Puma King ก็คือมันคือสุดยอดของพูม่าอยู่แล้วใช่
อือฮึ พูม่าเขาละเออ
เป็นรุ่นแรกๆเลยมั้ง
ครับใช่
ใช่ไหม แล้วก็มี อยู่มาอย่างยาวนานนะ
อ่าฮะ
เราไปดูที่ upper ก่อนดีกว่า ดูจากการตัดเย็บแล้วเนี่ย บ่งบอกถึงกาลเวลาเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่โหลายแบบ
<laughs>
ในความรู้สึกคือลายมันดูแบบโอ s คูลอ่ะดูเก่าอ่ะ
ใช่ ยุคเก่าเลย
ดูเก่าอ่ะเอออ่ะเนี่ยแถบเป็นสีกรมท่านะไม่ใช่สีดำนะ
ใช่ สวยนะ
เออ
แล้วก็มีคำว่า King นี่เป็นโลโก้ King อยู่
อ่านี่
ก็ลิ้นก็แบบเดิม
แล้วก็เออเกราะส้นเป็นสีแบบครีมไข่นะสีเปลือกไข่นะ
แบบของ Puma King เลย เห็นเขาเขียนว่า egg อยู่นะเป็นสีแบบเหมือนไข่อะเปลือกไข่
เออ ครับรวมไปถึงพื้นนะ
ใช่แจ่มเลย
อืมจริงผมชอบพื้นงี้นะ
คลาสสิก ใครสายเก็บ Puma King อ่ะ โหผมว่าราคามันก็ไม่น่าเบานะ
เออแต่จะหายากหน่อยผมว่าน่าจะหายากเลย
<laughs> หายาก ในไทยเราหาพูม่าค่อนข้างยากเหมือนกันนะ
แค่ตัวแบบตัวคิงอ่ะ
ใช่ใช่
ก็ยากแล้ว
คือ มีไม่ค่อยกี่เจ้านะ
เออมีไม่กี่เจ้าอะที่เอามาขาย
แต่ยังพอหาได้แต่ผมว่าตัวเนี้ยน่าจะหายาก
ครับ อือฮึใช่
ใครหาไม่ได้ก็เอามาโชว์พวกเราหน่อยนะอยากดู
เออส่งมาให้เรารีวิวก็จะดี
เฮ้ย <laughs> เขาคงไม่กล้าส่ง
เออไม่ได้คืน
ไปขโมยซะแล้ว
อ่ะ นี่
สมัยก่อนตอนผมซื้อสตั๊ดคู่แรกอะในห้างเซ็นทรัลบ้านผมอะ
อือฮึ อือฮึ
มันมี Puma King เนี่ยขายในแนหนึ่งแล้วก็
อืม
ตอนนั้นน่ะเป็นพูม่ากับรีบอก
อืม
ผมซื้อรีบอกจากช็อปอะ
เออ เอา หักมุมซะแล้วก็ถือว่าซื้อคิง
<laughs> ไม่คือคิงจะบอกว่าแพง
<laughs> โอ้ อ๋อ เออ
ตอนนั้นน่ะไม่มีตังค์ซื้อแน่นอน
อ่าใช่ใช่ใช่แพงถ้าเราตอนเด็กอ่ะ คิงนี่คือแพงมากสำหรับ
ใช่ คิงแล้วมันเป็นท็อปมาแล้วอ่ะ
เด็กอ่า ใช่
ใครใส่ Puma King คือหรูหราอ่ะ
อ่า
ใช่ป่ะน้อยน้อย
อ่าฮะเออ
ยังไงก็อย่าลืมไปหาข้อมูลเรื่องของพี่น้อง
คุณ รูดอฟกับอดอฟ
ใช่พี่น้องดัสเลอร์
ดัสเลอร์ อ่า
ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงแต่น่าจะอ่านว่าดัสเลอร์หรือดัสเลอร์เนี่ยแหละ
ครับ เออ ครับผม
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
อ่ะยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เราด้วย
อ่าครับผม
นะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสอยากเอารองเท้ามารีวิวแล้วอะ
อ่าฮะ
สำหรับวันนี้เข้าข้อของเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพอีกเช่นเคยสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ